สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูสวนแตงโมนะคะ หลังจากที่เรา ตัดยอดไปแล้ว 7 วัน นะคะ ตัดยอดไปแล้ว แล้วทีนี้เราจะมาทำการตัดแขนง บางท่านสงสัยว่าจะตัดแบบไหน ตัดยังไง จะเสียดายไหม นะคะ อาจจะให้ดูนะคะ ก็คือเราจะคัดยอดไว้2เถาต่อ1ต้นนะคะ2เถานะ1ต้นเราจะเอาไว้2เถานะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ อันนี้เถาที่เราตัดยอดไปแล้ว แล้วเราจะมาทำการตัดแขนง อันนี้บางส่วนเนี่ยเราตัดไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามันยาวเนาะ หากมีเวลาเราจะสังเกตว่า ถ้ามันยาวเนี่ยเราสมควรจะรีบตัด อันนี้จะเป็นแตง2รูนะคะ มี อันนั้นรูที่1นะคะมี2ร่องเนาะมี2ร่อง2รูเนี่ยค่ะ เป็นแตง2แถว แถวที่1แถวที่2เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรีบตัดนิดนึง ไม่งั้นมันจะประสานแล้วมันก็จะพันกัน เพราะเนื่องจากมันมี2ฝั่งนะคะ แล้วเนื่องจากระยะมันอยู่ใกล้ กับชายผ้ายาง เห็นไหมคะ ชายผ้ายางมาก เพราะฉะนั้นมันแค่ยาว แค่ศอกนึงเนี่ย มันก็จะลงจากผ้ายางแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรารีบตัดนะคะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะพันกันวุ่นวาย แล้วเราก็จะดึงยาก แล้ว ยอดมันก็จะหักนะคะ เพราะว่ายิ่งตอนเช้ายอดมันจะยิ่งกรอบมากนะคะ อันนี้คือแขนงเราจะทำการตัดเถาให้เอี่ยมสะอาดเลยเนาะ แม้กระทั่งโคนต้นอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือโคนมันนะคะ เห็นไหม อันนี้ที่ โคนแตงนะคะ นี่คือต้นมันเนาะ เนี่ยต้นมัน อันนี้คือยอดแม่ เราคัดแล้ว2แขนง คือแขนงที่1และแขนงที่2เราจะทำการตัดแขนง แขนงคือส่วนที่แตกออกมาจากเถาแบบนี้นะคะ จากเนี่ยค่ะ จากข้อที่มีใบอ่ะ มันจะมีแขนงทุกข้อนะคะ เราจะทำการตัดทิ้ง ตัดถึงไหน เห็นไหมคะ นี่เราตัดไปแล้วนะ เราใช้คนงานตัดไปแล้วนะ นี่เราก็ตัดนะคะ อันนี้คือแขนง อันนี้คือลูกมัน อันนี้เราเด็ดลูกทิ้งไปแล้ว เนี่ยค่ะ จะเห็นไหมเนี่ย เราก็จะตัด เนี่ยตัดทิ้ง อันนี้คือดอกตัวผู้ไม่ต้องไปตัดนะคะ ไม่ต้องตัดนะ ที่เห็นดอกตูมๆเนี่ยคือดอกตัวผู้ เดี๋ยวมันก็จะบานเนาะ มันก็จะบาน เราก็จะไม่ตัดมันนะคะ อันนี้ถ้าเราเด็ดได้เราก็จะเด็ดออกนะคะ เราก็จะตัด2เถา เราต้องคัด2เถาที่มีความยาว เท่าหรือใกล้เคียงกันมากที่สุด นะคะ เราก็จะทำการตัดแล้วก็คัด แล้วเวลาวางเถา เนื่องจากเรามี2แถว เราจะดึงมาคู่กันนะคะ อันนี้คืออีกเถาหนึ่ง อันนี้คืออีกเถาหนึ่งเนี่ยค่ะจะเห็นไหม นี่มีสองเถานะคะ มีสองเถานะอันนี้เถาอันนี้ไม่ใช่ เห็นไหมคะมันจะมีสองเถานะคะเนี่ยค่ะนี่ต้นนี้ ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมจะมีสองเถา ที่มียอดเนี่ย ยอดใกล้เคียงกันมากเห็นไหมคะแล้วอัตราการติดลูกก็จะเท่ากันเนาะเนี่ยค่ะเห็นไหมอย่างเถาเนี้ยมีลูกอยู่ตรงนี้ อีกเถาหนึ่งก็จะมีลูกอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ลูกมันจะติดในระยะที่ใกล้กันเพราะมันจะสะดวกตอนที่เราคัดลูกเนาะ หนึ่งต้นเราจะเอาไว้แค่หนึ่งลูก อันนี้สำหรับแปลงของเรานะคะสำหรับที่ไร่เรานะหนึ่งต้นเอาไว้หนึ่งลูกเพราะอะไรรู้ไหม ที่เราทำมาแล้วเจอปัญหา ถ้าเราเอาไว้สองลูก เอาไว้สองลูกนะคะเอาไว้ลูกนี้ กับลูกนี้เอาไว้ทั้งคู่ปรากฏว่า เหมือน จากประสบการณ์ก็คือเหมือนมันแย่งอาหารกันอะ คือไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นทุกต้น บางต้นมันก็ใหญ่ทั้งคู่บางต้นมันก็กลางทั้งคู่บางต้นมันก็เล็กทั้งคู่บางต้นมันดีหนึ่งลูกมันเป็นแตงใหญ่อีกลูก มันคือเป็นแตงเบี้ยวแตงเบี้ยวคือแตงมันทรงไม่สวย แตงแบบหัวโต นะคะตูดบาน ขั้วเรียวขั้วเล็กอะ ตรงจุกขั้วมันนะเนาะมันจะแบบ เล็กอะค่ะอันนี้คือไม่สวยเพราะฉะนั้นเราแค่ต้องการหนึ่งต้นแค่หนึ่งลูกนะคะหนึ่งต้นแค่หนึ่งลูกนะ เราจะเอาไว้อย่างนี้ที่หากท่านอื่นเอาไว้สองลูกก็คือไม่ผิดนะคะไม่ผิดนะ ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะคะแต่จากประสบการณ์เนาะก็คือลองมาละ คือมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีแต่คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันได้จำนวนลูกเยอะ ค่าหาบแตงก็คือจะคิดใน อัตราที่เท่ากันสมมติเขาคิด ลูกละ50 ตังค์ลูกละ70 ตังค์ก็คือไม่ว่าคุณจะลูกเล็กหรือลูกใหญ่มันก็จะคิดในราคาที่เท่ากันใช่ไหมคะ คิดในราคาที่เท่ากันเนาะ แต่ว่าเราอะอยากจะเน้นคุณภาพ ก็คือให้มันได้ ในเมื่อลูกละ70 ตังค์แล้วอะ คุณจะเอาลูกทำไมแค่โลนึง เอาสักมัน4 หรือ 5 โลไม่ดีเหรอ คือเนาะอันนี้ประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังเนาะ เลือกสองเถาที่เท่ากันนะคะเถาเราก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะ สะอาดนะคะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ เอี่ยมๆแบบเนี้ยเอี่ยมสะอาดเลยเราก็จะตัดนะคะตัดแขนงออกนะคะตัดถึงไหนอ้าวบางคนบอกว่าตัดถึงไหนล่ะ ตัดถึงลูก ถึงลูกไหนอะถึงลูกที่เราเอาไว้อะ เราเอาไว้ลูก3ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ลูกหนึ่งจะอยู่ที่เถาแม่ ลูกสองจะอยู่ที่นี่เห็นไหมคะอันนี้คือขั้วอันนี้คือขั้วของลูกที่สองเนาะ ลูกที่สามเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยลูกที่สามกำลังบานเลยเนี่ยลูกที่สาม ถ้าคุณเอาลูกที่สามไว้ก็ตัดถึงแค่ตรงเนี้ยอันนี้เราก็จะปล่อยนะคะปล่อยมันตามสบายเลยปล่อยมันตามธรรมชาติเราไม่สนใจมันแล้วเพราะจะตัดถึงแค่ลูก ทำไมถึงแค่ลูกเพราะเวลาการดูแลเนาะ เพลี้ยแมลงหนอน ทุกสิ่งอย่างเวลาเราฉีดยา ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงเนี่ย มันจะได้แบบสัมผัส นะคะสัมผัสลูก มันจะไม่มีแบบมาแบบใบกระเซาะกระเซิงแบบคุมฉีดยาเท่าไหร่ก็ไม่ถึงรักษาโรคก็ไม่ได้ในเมื่อเราลงทุนแล้วแตงไม่ใช่ว่าลงทุน นิดหน่อยนะคะลงทุนสูงเนาะในเมื่อทำแล้วเราก็ต้องการ ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพได้จำนวนลูกที่เยอะได้จำนวนตันที่เยอะนะคะเนาะอันนี้คือ เราอยากได้ดีอะอยากให้มันออกมาดีอะคืออีกนิดเดียวอะ อันนี้เนาะนะคะเนี่ยค่ะเราก็จะตัดถึงเนี้ยถ้าเราเอาไว้ลูกสามนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้คัดลูกนะคะเราแค่พามาดูว่าวิธีการตัดแขนงเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะ มาคัดลูกอีกทีนึง สาเหตุที่เราไม่เอาลูกสองนะคะเห็นไหมลูกสองเป็นยังไง เนี่ย มันเล็กมาก มันเล็กมากเลย เนี่ยลูกสองอะทรงมันไม่สวยนะคะปกติเราจะเอาไว้ตั้งแต่ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกห้าจะไกลเกิน เหมือนแตงมันจะเริ่มแผ่ว เพราะว่าเถามันเริ่มไม่ไหวแตงมันเป็นแตงอายุสั้นนะคะเถามันจะเริ่มไม่ไหวละลูกห้าแต่ถ้าใครเลี้ยงดีสมบูรณ์ปุ๋ยอาหารดินดี ลูกห้าก็ใหญ่ก็สมบูรณ์แต่เราจะเน้นที่3กับ4นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ลูกสองเห็นไหมทรงจะไม่สวย ทรงไม่สวยนะทรงไม่สวยเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกอันนึง ที่ลูกสองนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะลูกสองมาถึงแล้ว เห็นไหมลูกสอง ลูกไม่สวยเลยค่ะ ลูกไม่สวย เห็นไหมว่า อ่ะเดี๋ยวตัดมาให้ดูใกล้ๆเนาะ เพราะว่า นะคะเดี๋ยวนะคะ อันนี้แขนงนะคะไม่เอา เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูทรงของลูกสองนะคะเห็นไหมขั้วมันก็จะแบบ เล็กๆที่ก้นมันเนี่ยมันจะแบบ แหลมๆอะทรงไม่สวยอะทรงไม่สวยอะดูดิเนี่ยมีหลายลูกนะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะเนี่ยลูกสองเนาะ เนี่ยทรงไม่สวยรู้สึกว่าก้นแตงมันจะแหลมๆอะนะเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่ะเห็นไหมเดี๋ยว เนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันไม่สวยอะ่ะ มันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราจะ กล้องไม่โฟกัสเราจะไม่เอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่สวยเนาะ เนี่ยไม่สวยไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นลูกสองเราจะไม่เอา ส่วนลูกที่เอาจะมีลักษณะลูกไหนที่เราจะคัดไว้นะคะ ให้เราดูขั้วจะใหญ่ ดอกตัวเมียก็จะใหญ่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่า คลิปหน้าเราจะมาให้ดู ลูกที่เราคัดที่เราจะเอาไว้แล้ว นะคะ อันนี้ให้ดูวิธีการตัดแขนงกับการตัดลูกสองที่เราไม่เอานะคะ ถ้าเราเจอแล้วแบบลูกขนาดเนี้ย คือเราสามารถเอา ตัดทิ้งได้เลย ไม่เอาเนาะ ไม่เอา เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลยลูกแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เราไม่ต้องรอให้มันโตนะ เราค่อยตัด บางท่านอาจจะแบบเก็บไว้ขายก่อน เพราะถ้าทิ้งไว้ให้มันใหญ่เกิน ลูกถัดไปมันจะหลุดนะคะ มันจะหลุดนะ มันจะฝ่อ คือซึ่งมันเป็นลูกที่เราต้องการด้วยอะ่ะ แล้วมันฝ่อเนี่ยมันก็คือจะพลาดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่สวยเนาะ เนี่ยค่ะ ตูดมันจะแหลมแหลม เนี่ย แหลมแหลมอะไม่สวยนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตัดให้เถาเนี่ยสะอาดแล้วก็จัดเถาให้ตรงอ่ะ นะคะ เดี๋ยวดูเนาะ อันนี้คือ เราจะปลูกอยู่ในสวนมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะสวนมะม่วง คือเราต้องการหยดน้ำมะม่วงไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ได้ประโยชน์2ต่อนะคะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหม เราพยายามจะจัดเถา ที่เห็นเป็นซากๆแห้งๆเนี่ยค่ะ ก็คือแขนงที่เราตัดนะคะ ที่เราให้คนงานตัดนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยค่ะ เถามันจะแบบ มันเริ่ม มันจะเท่าๆเท่าๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูเถานะ เดี๋ยวให้ดูเถานะคะ เราจะพามาดูเถาแบบใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆเนาะ อันนี้เนี่ยค่ะ อันนี้คือยอดแตงนะคะ ยอดแตง แบบดูใบนะคะ ใบแบบบางนะคะ เราใส่ปุ๋ยแต่ว่าใส่ในปริมาณที่ ไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็คือมีการคำนวณต่อต้นนะคะ เราไม่ได้ใส่แบบว่าเป็นกระมังใส่ตามใจชอบหรือมันไม่งาม เราก็ใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปนะคะ เราจะมีการคำนวณนะคะ เราก็จะเลือกยอดที่มันเท่าๆกันเนาะ อันนี้มันจะมี หนวดของแตงนะคะ ที่มันจะเกาะกันแน่นมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากเราดึงมันอาจจะทำให้ยอดหัก เนี่ยค่ะ หนวดของแตงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัด เถาแต่ละเถาที่เราคัดไว้เนี่ยคือพยายามเลือกเถาที่ มีความยาวและสวย ให้มันเท่ากันนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะที่เราคัดไว้เนาะเนี่ยค่ะสองเถาให้มันวางคู่กันนะคะ เวลาเราคัดลูกมันก็จะได้สะดวกนะคะ แบบเพราะว่ามันติดลูกแบบในระยะที่ใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้เถามันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตอนเช้ามันก็จะแบบ รับแสงพระอาทิตย์ รับน้ำค้างแบบจะสวยงามเนาะสำหรับคนที่ทำแตงอาจจะทราบดีนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะให้ดูเถานะคะ ใบสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะสมบูรณ์ใบบางนะคะ ใบบางเนาะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะให้ดูวิธีการตัดแขนงเท่านี้เนาะบางท่านเผื่อว่าบางท่านอาจจะลืม เราก็มีการทวนให้นิดนึง ลงคลิปให้ดูตอนที่เราทำตอนที่เราปลูกนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมบางทีลมมาลมพัดมาเถามันก็จะพันกันนิดนึง ถ้าเราดึงแรงใช่ไหมคะ เถามันก็จะหัก เนี่ยค่ะ เราก็จะจัดเถามัน ให้สวยงามนะคะ ให้ตรง เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดหนวด แล้วก็วางไป อันนี้คือเถาคู่กัน นะคะ เนี่ยค่ะ สองเถา สองเถานี้จะคู่กันนะคะเนี่ยค่ะสองเถาเห็นไหมคะ เนาะ วันนี้เราก็จะให้ดูวิธีการตัดแขนงแค่นี้กับการจัดเถานะคะ คลิปหน้าเราจะ ถ่ายเกี่ยวกับการคัดลูกนะคะ คัดลูกแตงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลงให้ดู อีกสักประมาณ 4-5 วันนะคะ เราก็จะคัดลูกละนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศเห็นไหม เนี่ยค่ะ บรรยากาศร่องแตงนะคะ เป็นร่องแตงคู่นะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาคัดลูกเราก็จะมาถ่ายคลิป ให้ดูอีกทีนึงว่าเรา เอาไว้ลูกที่เท่าไหร่ ลักษณะลูกเป็นยังไงนะคะ แล้ว1ต้นเอาไว้1หรือ2ลูกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายให้ดู วันนี้ก็สวัสดีค่ะ